คุณจะเชื่อไหม แม่สามีฉันเอาบัตรธนาคารของฉันไปใช้พาครอบครัวเที่ยวจีนโดยไม่บอก แต่เรื่องราวกลับไม่ใช่แค่นั้น สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ คุณคิดว่าฉันทำอะไรได้ทันหรือไม่ ดูจนจบ แล้วคุณจะรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆอย่างที่คิด แม่สามีแอบเอาบัตรธนาคารของฉัน พาครอบครัวไปเที่ยวจีน ฉันรีบอายัดบัตรทันที ลมเช้าพัดแรงผ่านหน้าต่าง ผ้าม่านแกว่งเบาเหมือนสั่นรับลางร้าย ฉันยืนมองข้อความแจ้งเตือนบนมือถือ หัวใจเต้นถี่จนได้ยินชัดในหู รายการตัดบัตรจำนวนใหญ่ ชื่อเมืองปลายทางจีน แสงจากหน้าจอสว่างจนปวดตา แต่ฉันยังจ้องมันไม่กระพริบ ฝ่ามือเริ่มเย็น เหงื่อซึมตามสันหลัง เหมือนห้องทั้งห้องแคบลงทีละนิด เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดเกินปกติ ฉันคว้ากระเป๋า วิ่งไปที่ระเบียงเล็กริมครัว มองลงไปยังซอยเงียบงัน แบบที่ปกติให้ความรู้สึกอบอุ่น แต่ตอนนี้กลับดูว่างเปล่าและไม่น่าไว้วางใจ สายลมพัดกลิ่นดินชื้น ผสมกับกลิ่นผงซักฟอกจากบ้านข้างๆ ทุกอย่างเหมือนบิดเบี้ยว เหมือนโลกบอกฉันว่ามีบางอย่างผิดไป ฉันโทรหาแบงค์แทบจะทันที เสียงสัญญาณรอสายนานผิดปกติ เหมือนเวลาถูกยืดออกจนหายใจไม่ทั่ว ในขณะที่รอสาย ฉันเหลือบเห็นภาพถ่ายครอบครัวบนโต๊ะ ภาพแม่สามียิ้มกว้าง ดวงตามีประกายแบบที่อ่านไม่ออก เหมือนรอยยิ้มนั้นซ่อนความคิดบางอย่าง เสียงเจ้าหน้าที่รับสาย ฉันเร่งแจ้งอายัดบัตรทันที น้ำเสียงของตัวเองสั่นจนฉันตกใจ เหมือนคนอื่นเป็นคนพูดแทนฉัน แล้วข้อความใหม่ก็เด้งขึ้นมา ข้อความบอกว่าบัตรถูกปฏิเสธ ที่สนามบินปักกิ่ง ฉันชะงัก ลมหายใจสะดุด ภาพแม่สามีที่ยืนอยู่หน้าประตูสนามบิน ถือบัตรของฉัน กับสายตาฉุนเฉียวที่อาจกำลังมองใครบางคน ในหัวฉันเริ่มผุดคำถาม ว่าเธอตั้งใจทำแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ และเพราะอะไรถึงเลือกวันแบบนี้ วันที่ฉันอยู่คนเดียวในบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าฉันกำลังเฝ้ามองเรื่องทั้งหมดผ่านจอ ฉันก้มลงมองมือของตัวเองที่สั่นไม่หยุด ความเย็นแล่นขึ้นมาตามปลายแขน เหมือนความจริงบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา เสียงประตูหน้าบ้านดังเบาๆ เหมือนมีใครแตะลูกบิดจากด้านนอก เสียงประตูหน้าบ้านดังเบาๆ เหมือนโลหะเสียดสีกันอย่างจงใจ ฉันหยุดหายใจทันที หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะดันซี่โครงให้แตกออก ฉันขยับถอยทีละก้าว ฝ่าเท้าเย็นวาบเมื่อสัมผัสพื้นกระเบื้อง แสงแดดจากหน้าต่างสาดเข้ามา แต่กลับไม่ช่วยให้ห้องสว่างขึ้นเลย ทุกอย่างเหมือนมืดลง เหมือนเงาแปลกๆไล่ตามลมหายใจของฉัน เสียงลูกบิดขยับอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้น แรงขึ้น เหมือนคนด้านนอกมั่นใจว่าฉันอยู่ข้างใน กลิ่นน้ำยาถูพื้นลอยขึ้นมาจากพื้น ผสมกับกลิ่นเหงื่อของฉันเอง มันขมในลำคอจนฉันต้องกลืนน้ำลายหลายครั้งฉันย่องหลบหลังตู้เย็นฝาโลหะเย็นเฉียบแตะหลังฉันจนรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่โทรศัพท์ในมือสั่นเบาๆข้อความใหม่จากธนาคารปรากฏขึ้นข้อความแจ้งเตือนการพยายามใช้บัตรอีกครั้งที่ร้านขายของในสนามบินเดิมฉันกัดริมฝีปากแน่นเลือดเริ่มซึมออกมาแต่สติก็ยังไม่กลับคืนเพราะเสียงประตูหน้าบ้านค่อยๆเปิดออกชาเนิบเหมือนคนด้านนอกอยากให้ฉันได้ยินทุกวินาทีแสงจากโถงหน้าบ้านไหลเข้ามาแตะปลายเท้าของฉันความรู้สึกหวิวแล่นขึ้นท้องเหมือนถูกดึงลงบันไดมืดๆที่ไม่มีที่สิ้นสุดฝีเท้าไม่คุ้นเคยดังขึ้นหนึ่งครั้งแล้วหยุดกลางคันเงาของใครบางคนทอดยาวบนพื้นยาวจนเกือบมาถึงปลายขาฉันฉันกลั้นหายใจหน้าอกยกขึ้นยกลงเบาๆเหมือนมีมือมาบีบแน่นอยู่ภายในแล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเสียงที่ไม่ใช่แม่สามีไม่ใช่ใครในบ้านเสียงแห้งแผ่วแต่ใกล้เหลือเกินกลับมาแล้วหรือประโยคที่ไม่ควรมีใครพูดที่นี่ในเวลานี้ในวันที่ควรจะไม่มีใครกลับมาเลยฉันตัวแข็งสายตาจับจ้องรอยเงานั้นที่ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ขึ้นทีละนิ้วทีละลมหายใจและในจังหวะที่ปลายเงาเกือบแตะตัวโทรศัพท์ในมือฉันก็สั่นอีกครั้งข้อความใหม่ปรากฏขึ้นข้อความที่ทำให้หัวใจฉันหยุดเต้นเสี้ยววินาทียอดใช้จ่ายพยายามตัดบัตรอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่ที่สนามบินไม่ใช่ที่จีนแต่เป็นร้านค้าห่างจากบ้านฉันไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรฉันยกตามองไปยังเงาตรงหน้าขาที่สั่นเริ่มหมดแรงลมหายใจแผ่วจนแทบไม่ได้ยินกลิ่นอับจากโถงผสมกับกลิ่นน้ำหอมจางๆของใครบางคนกลิ่นที่ฉันไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนในบ้านหลังนี้เงานั้นหยุดนิ่งเหมือนกำลังรอให้ฉันก้าวออกไปดูด้วยตัวเองเงานั้นหยุดนิ่งเงียบสนิทเหมือนคนยืนฟังเสียงหัวใจของฉันเต้นอยู่หลังตู้เย็นฉันค่อยๆขยับสายตามองตามเส้นเงาที่ทอดยาวบนพื้นจนไปถึงปลายเท้าที่อยู่ในโถงรองเท้าหนังสีดำเปื้อนฝุ่นฝุ่นที่ไม่ใช่ของบ้านฉันฝุ่นที่เหมือนมาจากถนนไกลๆที่ฉันไม่เคยเดินผ่านลมหายใจฉันเริ่มสั่นเสียงในหูวืดวืดดังจนรบกวนความคิดแต่ฉันยังตั้งใจฟังทุกขยับของคนตรงหน้าแม้แต่เสียงผิวเสื้อที่เสียดสีกับอากาศเบาๆก็ทำให้ฉันขนลุกทั้งแขนโทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้งแต่ฉันไม่กล้ามองหน้าจอปลายนิ้วเย็นเหมือนสัมผัสเหล็กแข็งจนฉันกลัวว่าถ้าขยับเพียงนิดเดียวเสียงแจ้งเตือนนั้นจะทำให้เงาตรงหน้าหันมาฉันพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอความอับในห้องครัวรุมเราผสมกลิ่นผ้าแห้งที่แขวนไว้เหนือศีรษะทุกอย่างเหมือนกดทับจนฉันแทบขยับไม่ได้ เสียงฝีเท้าขยับอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงเดิน แต่เป็นเสียงเลื่อนเท้าไปด้านข้าง เหมือนเจ้าของเงากำลังเปลี่ยนทิศทาง เพื่อมองหาอะไรบางอย่าง หรือใครบางคน ฉันขยับตัวชิดกำแพงจนสุด หลังสัมผัสตะเข็บผนังแข็งๆ เหมือนมีหนามเล็กๆแทงผิว ความเย็นแพร่จากผนังเข้าสู่กระดูกสันหลัง จนรู้สึกชาไปทั้งลำตัว เงาใหญ่ขึ้น หนาขึ้น เหมือนคนคนนั้นยืนใกล้กว่าเดิมเพียงก้าวเดียว ฉันเห็นปลายแขนในเงาขยับ คล้ายกำลังยกบางอย่างขึ้น มุมคมของเงานั้นสะท้อนแสงจางๆจากหน้าต่าง เหมือนเป็นโลหะ ร่างฉันแข็งจนหายใจแทบไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บไปทั้งอก ฉันขยับนิ้วเพียงเล็กน้อย พยายามวางโทรศัพท์ไว้กับพื้น เพื่อไม่ให้มันสั่นขึ้นมาอีก เสียงกระทบพื้นเบามาก แต่ฉันยังสะดุ้งจนเกือบทำน้ำล้ม ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูหลังบ้านดังขึ้น ดังแบบชัดเจน เป็นจังหวะสามครั้ง หนัก แน่น เหมือนคนที่รู้จักเจ้าของบ้านดีพอ ที่จะกล้าเคาะเสียงดังขนาดนั้น เงาในโถงชะงัก หันไปทางประตูหลัง แม้ฉันจะเห็นเพียงเงา แต่ฉันรู้สึกได้ ว่าคนคนนั้นกำลังสงสัยว่าใครมาในเวลาแบบนี้ ฉันยังไม่กล้าหายใจ ขาทั้งสองข้างสั่นจนควบคุมไม่ได้ หัวสมองโล่งว่าง แต่ความกลัวกลับคมชัดมากขึ้น ฉันขยับศีรษะเพียงนิดเดียว เพื่อฟังเสียงด้านหลัง เสียงเคาะกลับมาอีกครั้ง คราวนี้สองครั้ง ชา ฉัด เหมือนส่งสัญญาณบางอย่าง เงาในบ้านนิ่งไปสามวินาที ก่อนจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากโถง เข้ามาใกล้ครัวมากขึ้น ฉันหัวใจแทบหยุด เพราะมันหมายความว่าคนคนนั้นกำลังจะผ่านที่ที่ฉันซ่อนอยู่ แล้วประตูหลังบ้านก็เปิด เสียงบานพับเก่าลั่นกึก ลั่นดังจนฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสะท้อนเสียงนั้นกลับมา ลมจากด้านนอกพัดเข้ามาแรง กลิ่นควันจางๆลอยเข้ามา กลิ่นควันที่ฉันคุ้น เหมือนกลิ่นไฟจากร้านข้าวมันไก่ท้ายซอย ฉันหันมองผ่านช่องว่างเล็กๆระหว่างตู้เย็น และเห็นเงาที่สองปรากฏขึ้นในห้องครัว เงาที่เล็กกว่า แต่ขยับเร็วกว่ามาก เหมือนรู้ว่าต้องทำอะไรต่อ และในวินาทีที่เงาทั้งสองเกือบจะมาชนกัน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากประตูหลังบ้าน เสียงที่ฉันไม่คิดว่าจะได้ยินในสถานการณ์แบบนี้ เสียงแม่สามี เรียกชื่อฉันด้วยน้ำเสียงที่ฉันไม่เคยได้ยินจากเธอมาก่อน น้ำเสียงที่ทั้งรีบ ทั้งเตือน ทั้งเหมือนเธอกำลังหนีบางอย่างมา เสียงแม่สามี เรียกชื่อฉันด้วยน้ำเสียงสั่นพร่า เหมือนคนที่เพิ่งวิ่งสุดแรง เหมือนคนที่หนีอะไรบางอย่างจนแทบขาดใจ ฉันยืนตัวแข็งหลังตู้เย็น ลมหายใจติดขัดในอก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันเต้นอยู่ที่ลำคอ เสียงฝีเท้าของคนแปลกหน้าในบ้าน หยุดลงเพียงเสี้ยววินาที ราวกับกำลังชั่งใจ ว่าจะหันไปหาเสียงจากประตูหลัง หรือเดินมาหาฉันก่อน แม่สามีก้าวเข้ามาในครัว เสียงรองเท้าแตะของเธอขูดกับพื้น ดังเป็นจังหวะที่ฉันจำได้ดี แต่ตอนนี้กลับรู้สึกไม่เหมือนเดิม เหมือนทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ใช่ความมั่นใจเหมือนทุกครั้ง เงาของเธอซ้อนทับกับเงาของคนแปลกหน้า จนดูเหมือนเงาสองรูปชั้นกำลังสั่นไหว ฝุ่นผงจากประตูหลังปลิวเข้ามา ทำให้แสงแดดที่ลอดเข้ามาขุ่นมัวขึ้น บรรยากาศหนักอึ้งจนเหมือนสูดอากาศไม่เข้า แม่สามีหันมามองรอบครัว สายตากวาดเร็ว เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง หรือใครบางคน ออกมาเถอะ เสียงเธอเอ่ยเบา น้ำเสียงอ่อนลงจนฉันแทบจำไม่ได้ อย่าอยู่ตรงนั้น เสียงของเธอไม่ใช่การออกคำสั่ง ไม่ใช่เสียงแข็งๆที่ฉันคุ้น แต่มันเป็นเสียงของคนที่กำลังกลัว จริง กลัวจนแทบคุมตัวเองไม่อยู่ ฉันยังไม่ทันขยับ ฝีเท้าของคนในโถงก็เริ่มเดินเข้ามา ช้า หนัก มั่นคง ราวกับไม่สนใจว่าใครยืนอยู่ในครัวอีกต่อไป แม่สามีถอยหนึ่งก้าว ใบหน้าเธอขาวซีด เหงื่อเม็ดเล็กเกาะบนหน้าผาก ริมฝีปากเม้มแน่น เหมือนเธอรู้จักคนคนนี้ หรือรู้ว่าคนคนนี้คือใคร และรู้ว่าไม่ควรยั่วให้โกรธ มาทำอะไรในบ้านฉัน แม่สามีถาม เสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เงาของชายแปลกหน้าขยายใหญ่ขึ้นบนพื้น จนมาปิดแสงแดดที่ตกกระทบครัว เหมือนเงาของเขากินพื้นที่ไปทั้งห้อง ฉันเห็นเพียงปลายเสื้อโค้ทยาวสกปรก ปลายแขนเสื้อมีรอยขาด ข้างลำตัวของเขามีบางอย่างสะท้อนแสงโลหะ แม่สามีไม่ขยับ ไม่แม้แต่กระพริบตา เธอกลืนน้ำลายดังจนฉันได้ยิน เสียงนั้นทำให้ฉันรู้ทันที ว่าเธอไม่ได้ควบคุมสถานการณ์ เธอกำลังพยายามไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลง ชายแปลกหน้ายกมือขึ้นเล็กน้อย ในมือของเขา ฉันเห็นบางอย่างเป็นโลหะยาว มีคม แสงสะท้อนบนคมโลหะวาบวาบ เหมือนคำขู่เงียบเงียบ แม่สามีสูดลมหายใจแรง เหมือนตัดสินใจอะไรบางอย่าง ก่อนเธอพูดขึ้นเสียงชัด ทุกอย่างเข้าใจผิดนะ บัตรที่นายเอาไปใช้ ฉันไม่ได้เป็นคนให้ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายไปได้มันมาแบบไหน คำพูดนั้นเหมือนกระแทกเข้ามาในอกฉัน แรงจนฉันแทบลืมหายใจ ชายคนนี้ เขาเป็นคนที่ใช้บัตรของฉัน ไม่ใช่แม่สามี ไม่ใช่ครอบครัวที่ไปเที่ยวจีน เขาเป็นคนอื่น คนที่ไม่ควรเข้ามาในบ้านใครทั้งนั้น แม่สามีพูดต่อ เสียงเธอแผ่วลง เหมือนพยายามพูดช้าๆให้เขาไม่โมโห ฉันเตือนแล้วฉันบอกนายหลายครั้งว่าอย่ามาเกี่ยวข้องกับครอบครัวฉันอีกคำพูดนั้นเหมือนหยดน้ำแข็งไหลผ่านสันหลังฉันเธอรู้จักเขามาก่อน และดูเหมือนเรื่องที่เขาเข้ามาไม่ใช่เรื่องใหม่ชายคนนั้นไม่ตอบแต่เขาหันหัวเล็กน้อยเหมือนกำลังฟังเสียงลมหายใจในบ้านเหมือนกำลังฟังหาว่ามีใครซ่อนอยู่ตรงไหนฉันกลั้นหายใจจนหน้าเริ่มชาวาบแม่สามีเหลือบมองไปทางตู้เย็นมองตรงจุดที่ฉันซ่อนตัวอยู่เราสบตากันเพียงเสี้ยววินาทีและในสายตานั้นฉันเห็นคำขอร้องคำสั่งและความหวาดกลัวที่สุดที่เธอเคยมีอย่าออกมาเธอเอ่ยเสียงแผ่วเหมือนพูดกับอากาศแต่เป็นคำที่ตั้งใจส่งตรงถึงฉันชายแปลกหน้าก้าวเข้าไปอีกขั้นปลายมีดสะท้อนแสงจนแสบตาลมหายใจของเขาหนักชาแต่เหมือนสัตว์ที่กำลังเตรียมพุ่งเข้าหาเหยื่อแม่สามีสูดหายใจลึกเหมือนตัดสินใจอะไรบางอย่างครั้งสุดท้ายและทันใดนั้นเธอเอื้อมมือไปคว้าบางสิ่งบนโต๊ะเสียงโลหะกระทบกันดังแกร่งก่อนที่ฉันจะเห็นว่าในมือเธอคือกุญแจบ้านกุญแจที่เธอยกขึ้นสูงแล้วเธอก็พูดประโยคที่ทำให้เลือดในตัวฉันเย็นวาบประโยคที่ฟังดูเหมือนคำขู่แต่จริงๆแล้วคือการยอมจำนนเพราะไร้ทางเลือกเอาไปถ้านายต้องการเข้าไปข้างในก็เอาไปเลยแล้วเธอโยนกุญแจลงบนพื้นกุญแจนั้นลื่นไถลมาหยุดอยู่ตรงปลายเท้าของชายคนนั้นแต่ที่ทำให้ฉันขนลุกที่สุดไม่ใช่ที่เธอยอมให้เขาเข้าไปในบ้านแต่คือเสียงสุดท้ายที่เธอพูดเสียงเบาที่แทบจะเป็นเสียงลมหายใจของคนสิ้นหวังแต่อย่าแตะต้องลูกสะใภ้ของฉันเธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของนายเลยคำพูดนั้นทำให้ฉันรู้ทันทีว่าเรื่องนี้มันลึกกว่าที่ฉันคิดลึกกว่าบัตรธนาคารลึกกว่าเรื่องเที่ยวจีนลึกจนแม้แต่แม่สามียังพยายามปกปิดมานานมากกว่าแค่ไม่กี่วันคำพูดของแม่สามีลอยค้างในอากาศเหมือนผ้าบางๆที่ปิดความจริงอันหนักหน่วงไว้แต่ลมด้านนอกก็พัดแรงพอที่จะทำให้ผ้าผืนนั้นเริ่มเผยรอยฉีกขาดชายแปลกหน้าก้มลงช้าๆนิ้วของเขาสีคล้ำเล็บมีคราบดำเหมือนคราบเขม่าหรือดินโคลนปลายนิ้วจับกุญแจด้วยจังหวะมั่นคงเหมือนคนที่กำลังได้สิ่งที่รอมานานแม่สามียืนนิ่งไหล่ของเธอสั่นเพียงเล็กน้อยเหมือนเธอกำลังแบกความลับไว้ทั้งแผ่นหลังเสียงสายลมลอดเข้ามาในครัวพาเอากลิ่นดินชื้นจากสวนหลังบ้านเข้ามาด้วยกลิ่นนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเบื้องหลังบ้านถูกเปิดทิ้งไว้ให้กับโลกภายนอกมากเกินไป เปิดมากจนความปลอดภัยหลุดออกไปหมดชายแปลกหน้ากำกุญแจแน่นก่อนเขาจะเอียงหน้าเล็กน้อยเหมือนกำลังฟังเสียงอะไรบางอย่างในบ้าน ใบหน้าของเขาโผล่พ้นเงาออกมาเพียงครึ่งผิวแห้งแตกมีรอยขีดบางๆบนแก้มเหมือนคนผ่านเรื่องร้ายแรงมานานเขาไม่พูดสักคำแต่ดวงตาของเขากวาดไปทั่วครัวกวาดอย่างรู้จังหวะอย่างคนที่เคยมาที่นี่ก่อนแล้วแม่สามีสูดหายใจแรงอีกครั้งเหมือนกำลังพยายามยืนให้มั่นแม้หัวใจของเธอจะใกล้แตกสลายนายเข้ามาในบ้านนี้อีกไม่ได้เธอพูดเสียงต่ำฉันทำตามที่สัญญาไว้แล้วฉันให้เงินทั้งหมดที่นายต้องการฉันพยายามตัดความเกี่ยวข้องทุกอย่างจนกระทั่งเธอหยุดสายตาหลุบลงเล็กน้อยราวกับรู้ดีว่าคำต่อไปจะเป็นไฟที่จี้แผลเดิมของเขาจนกระทั่งนายหายไปจากชีวิตพวกเราเองชายแปลกหน้าเงยหน้าดวงตาเขามืดสนิทเหมือนไม่สะท้อนแสงอะไรทั้งนั้นแม้แต่แสงแดดที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่างเขาขยับกุญแจในมือให้เสียงโลหะดังแกรกเสียงนั้นส่งผ่านอากาศเข้ามาถึงฉันจนลำคอแห้งผากเขาเอียงศีรษะมองแม่สามีอย่างประเมินก่อนจะพูดเป็นครั้งแรกด้วยเสียงแห้งและแตกเหมือนคนที่ไม่ได้ใช้น้ำเสียงมนุษย์มาหลายวันฉันหายไปเพราะมีคนอยากให้ฉันหายไปเขาพูดช้าเน้นทุกพยางค์เหมือนต้องการให้ความหมายหนักลงบนไหล่ของแม่สามีโดยตรงแล้วตอนนี้ฉันแค่มาเอาของฉันคืนแม่สามียกมือขึ้นเหมือนจะอธิบายเหมือนจะบอกว่าเธอไม่เกี่ยวแต่ชายคนนั้นตวัดสายตาคมกริบจนเธอชะงักกลางอากาศของนายคืออะไรเธอถามเสียงเบาบ้านนี้ไม่ได้มีอะไรของนายอีกแล้วชายคนนั้นยิ้ม ยิ้มแปลกมุมปากกระตุกทีละนิดเหมือนกล้ามเนื้อบนใบหน้าเคยลืมวิธียิ้มไปนานมีสิเขาตอบเสียงเบาจนเหมือนกระซิบยังมีอีกหนึ่งอย่างมือของเขาขยับยกปลายมีดขึ้นเล็กน้อยแต่ปลายคมลงบนแสงแดดที่ส่องผ่านช่องหน้าต่างแสงสะท้อนวาบจนแสบตาแม่สามีแข็งทื่อริมฝีปากซีดลงอย่างเห็นได้ชัดราวกับเธอเข้าใจทันทีว่าของที่เขาหมายถึงคืออะไรแล้วชายคนนั้นก็พูดต่อเสียงราบเรียบไร้อารมณ์แต่หนักจนหัวใจฉันหล่นไปอยู่ที่ปลายเท้าของของฉันคือคนในบ้านหลังนี้คนที่ฉันเคยบอกให้เธอเฝ้าไว้แต่เธอกลับปล่อยให้เธอไปมีชีวิตของตัวเองแม่สามีหายใจติดขัดตาเบิกกว้างเหมือนคำพูดทำลายกำแพงลับที่เธอสร้างไว้ตลอดมา ฉันซ่อนอยู่หลังตู้เย็น ได้ยินทุกคำ และคำสุดท้ายที่เขาพูดทำให้เลือดในตัวฉันเย็นแทบแข็ง ลูกสะใภ้ของเธอ คือสิ่งที่ฉันมารับคืนวันนี้ เงาของเขาขยับ ช้า แต่มั่นคง มุ่งตรงเข้ามาหาฉัน เหมือนเขารู้ตำแหน่งของฉันตั้งแต่ต้น เหมือนเขารู้มาตลอดว่าฉันอยู่ที่นี่ แม่สามีตะโกน เสียงดังที่สุดเท่าที่เธอเคยใช้ในชีวิต อย่าเข้าไป แต่ชายคนนั้นไม่หยุด ไม่แม้แต่หันไปมองเธอ เขาเดินมา ใกล้ขึ้น และใกล้ขึ้น จนฉันได้ยินเสียงลมหายใจของเขา เสียงเสียดสีของเสื้อโค้ท และเสียงกุญแจที่โยกไปมาในมือของเขา ฉันรีบขยับตัว แต่สายเกินไป มือของเขาโผล่มาตรงช่องว่างข้างตู้เย็น นิ้วเรียวยาวของเขากำเส้นผมฉันได้อย่างแม่นยำ แม้ฉันจะพยายามหลบสุดแรงก็ตาม แม่สามีร้อง เสียงของเธอสั่น เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง อย่าทำแบบนี้อีก แต่ชายคนนั้น กลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เย็นจนทำให้กระดูกสันหลังของฉันชา สายไปแล้ว เขากระซิบ ใกล้หูฉันจนลมหายใจเขาแตะผิว คราวนี้ไม่มีใครหยุดฉันได้อีกต่อไป แล้วเขาก็ออกแรงดึง แรงจนฉันถูกดึงออกจากมุมซ่อน เหมือนตุ๊กตาที่ไร้น้ำหนักในมือของเขา ฉันถูกดึงออกจากมุมซ่อน หัวชนกับขอบตู้เย็นเบาๆ เจ็บจนหน้ามืด แต่ไม่สามารถออกแรงต่อต้านได้ มือของเขาแข็งแรง กำแน่นราวกับเหล็ก แม่สามีพุ่งเข้ามา พยายามดึงเขาออกจากฉัน แต่ชายคนนั้นเบี่ยงตัวเล็กน้อย หลบมือเธอได้อย่างง่ายดาย เหมือนฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เสียงลมหายใจของเขาหนัก ราวกับทุกการเคลื่อนไหวเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ไม่คาดคิด ฉันมองไปยังใบหน้าเขา ดวงตาคมเข้ม ไร้อารมณ์ มีเพียงความมุ่งมั่นแบบเยือกเย็น เหมือนเขาไม่สนใจว่าใครอยู่รอบตัว แม่สามีร้องเรียกชื่อฉัน น้ำเสียงของเธอสั่นพร่า เต็มไปด้วยความกลัว ออกไปจากมือเขา ทันที แต่ชายคนนั้นยิ้ม รอยยิ้มเย็นชา และยกมือขึ้นสูง ฉันเห็นปลายมีดสั้นสะท้อนแสง ราวกับคำขู่เงียบ กดทับความกลัวของฉันจนแทบขาดใจ ฉันพยายามดิ้น แต่แรงไม่พอ ร่างฉันเบาหวิวเหมือนลม แต่ความกลัวหนักราวกับหิน ทุกลมหายใจติดขัด ทุกเสียงหัวใจเต้นดังลั่น เหมือนโลกทั้งใบกำลังจับฉันไว้ แม่สามีไม่ละสายตา แต่เธอยังคงนิ่ง เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง ฉันมองเห็นมือเธอสั่นเล็กน้อย แต่เธอไม่เข้าใกล้ ไม่กล้าแตะต้องชายคนนั้น ชายคนนั้นโน้มตัวเข้ามา ดวงตาเขาโฟกัสมาที่ฉัน ทุกการเคลื่อนไหวช้า แต่เต็มไปด้วยพลัง เหมือนสัตว์ร้ายกำลังจ้องเหยื่อ ฉันกลั้นหายใจ ทุกกล้ามเนื้อในร่างตึง รู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง โลกหยุดหมุน เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขา และเสียงหัวใจของฉันที่ดังราวกับกลองใหญ่ แล้วเขาก็พูด เสียงเย็น ราวกับน้ำแข็งไหลผ่านหู ไม่ต้องกลัว ฉันไม่ได้จะทำร้ายเธอ ฉันตกใจ แต่ไม่กล้าเชื่อ เพราะทุกอย่างรอบตัวเหมือนประกอบด้วยความรุนแรง แต่สายตาเขากลับมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ บางสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ แม่สามีถอนหายใจเฮือกใหญ่ เหมือนผ่อนแรงที่เธอแบกมาทั้งชีวิต แล้วพูดเบาๆ นี่คือสิ่งที่นายตาหา ชายคนนั้นหยุดชะงัก สายตาเปลี่ยน จากความดุดันกลายเป็นความสงบ ราวกับโลกหยุดหมุนเพียงเสี้ยววินาที ฉันยังยืนตัวแข็ง ไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา มือของเขายังคงวางอยู่ใกล้ฉัน เหมือนพร้อมจะคว้า แต่ก็ไม่ทำ เหมือนรออะไรบางอย่างจากแม่สามี แม่สามีเดินช้าๆ เข้ามาใกล้เรา ยื่นมือไปหยิบบางสิ่งจากกระเป๋า ฉันเห็นเป็นซองเล็ก เหมือนซองเอกสารบางอย่าง เธอเปิดมันช้าๆ ดึงออกมาทีละแผ่น ชายคนนั้นรับแผ่นกระดาษ อ่านอย่างรวดเร็ว สายตาเขาขยับขึ้น มองแม่สามี แล้วมองมาที่ฉัน นี่ เขาพูดเสียงเบา สิ่งที่ฉันตามหามาตลอด ฉันกลั้นหายใจ ทุกเส้นประสาทตึงจนแทบระเบิด หัวใจเต้นแรง เหมือนทุกวินาทีคือการรอคอยความตาย แม่สามีหันมามองฉัน น้ำตาซึม แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ลูกสะใภ้ของฉันไม่ได้เกี่ยวข้อง ทุกอย่างจบลงแล้ว และเธอปลอดภัย ชายคนนั้นวางกระดาษลง ถอนหายใจลึก แล้วก้าวถอยออกไป มือค่อยๆปล่อยฉัน ปล่อยให้ร่างฉันล้มลงบนพื้น เหมือนเพิ่งตระหนักว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ ความเงียบกลับคืน หนักอึ้ง แต่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว อากาศในครัวร้อนขึ้น ลมหายใจฉันไม่เหมือนเดิม และฉันรู้ว่า เหตุการณ์วันนี้จะฝังลึกในใจ ไม่ใช่เพราะบัตรธนาคารหรือทริปจีน แต่เพราะความลับและความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ ฉันนั่งหอบอยู่บนพื้นครัว มือยังสั่นไม่หยุด แม่สามียืนห่างออกไปเล็กน้อย สายตาเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความโล่งใจ ชายคนนั้นหมุนตัว หยิบซองเอกสารและกุญแจคืน ก่อนจะก้าวออกไปอย่างเงียบสงัด เสียงฝีเท้าของเขาค่อยๆจางหายไป จนเหลือเพียงความเงียบ และเสียงลมหายใจของฉันที่ดังอยู่ในหัว แม่สามีเดินเข้ามาใกล้ จับมือฉันไว้แน่น ทุกอย่างจบแล้ว เธอกระซิบ น้ำเสียงอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันมองไปรอบครัว มองบ้านที่เพิ่งผ่านความวุ่นวาย ทุกสิ่งยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ความรู้สึกในใจฉันเปลี่ยนไป เหมือนบ้านนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยอีกต่อไป แต่เป็นสถานที่เก็บความลับ และบทเรียนให้ฉันเรียนรู้เรื่องความระมัดระวังและความเชื่อใจ แม่สามียิ้มบางๆ ลูบหัวฉันเบาๆ เราแข็งแรงกว่าที่คิดนะ ฉันพยักหน้า น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาโล่งใจ ไม่ใช่น้ำตาแห่งความกลัว ฉันลุกขึ้น เดินไปมองหน้าต่าง ลมเย็นจากข้างนอกพัดผ่าน แสงแดดสาดเข้ามาอีกครั้ง เหมือนบอกว่าเรื่องร้ายผ่านไปแล้ว และชีวิตยังคงดำเนินต่อไป ฉันหันกลับไปมองแม่สามี เธอยืนรอยิ้ม เหมือนผู้ปกป้อง เหมือนยืนยันว่า ไม่ว่าเรื่องร้ายใดจะเกิดขึ้น ฉันยังมีครอบครัว และความปลอดภัยอยู่เคียงข้าง ฉันถอนหายใจลึก ความกลัวค่อยๆจางลง พร้อมกับความเข้าใจใหม่ ว่าบางครั้ง ความรักและความระวัง ก็เป็นเกราะป้องกันที่แข็งแรงที่สุด และครั้งนี้ ฉันรู้สึกได้ชัดเจน ว่าฉันยังคงปลอดภัย พร้อมที่จะก้าวต่อไป ในชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป